กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC มาสรุปผลบั้งไฟขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 26 กรกฎาคม 2568 บั้งที่ 1 พ่อเสือขนาด 1 นิ้วครับ 90 10 วิ ได้ 140 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 2 น้องสวรรค์ขนาดท่อ 2 70 เบอร์ 70 77 82 นะครับ ได้ 300 พอดีผ่านนะครับผม บั้งที่ 3 นะครับ หนุ่มรถไถขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 192 คะแนนไม่ผ่านนะครับ ไม่ไหวหนักเลย บั้งที่ 4 สุริยาขนาดท่อ 2 นะครับ 50 เบอร์เดียวได้ 225 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 5 พญาดงขนาดท่อ 2 นะครับ 62 72 ได้ 250 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 6 พ่อเสือนะครับ 1 นิ้วเพียง 10 นะครับ ได้ 250 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 7 ร่องสมขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 8 สุริยาขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 270 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 9 ประสิทธิ์ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 10 สุมาวินนะครับ ขนาดท่อ 2 40 45 ได้ 165 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 11 รองสนบวกดาวนะครับ ขนาดท่อ 2 60 65 ได้ 270 คะแนนผ่าน 5 วินะครับ บั้งที่ 12 นะครับ น้องสวรรค์ขนาดท่อ 2 79 84 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 13 บิ๊กหำขนาดท่อ 2 51 56 ได้ 210 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 14 ร่องแตนขนาด 1 นิ้วนะครับ 80 เพียง 200 นะครับ ได้ 195 คะแนนจาวนะครับ บั้งที่ 15 น้องพาคินนะครับ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 305 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 16 เสี่ยบาทเมีย 8 นะครับ ขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 17 ต่อเจริญนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 325 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 18 พาคินนะครับ ขนาดท่อ 2 74 เบอร์เดียวได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 นะครับ นครโชคชัยนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 55 60 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 20 หนุ่มภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 75 เบอร์เดียวได้ 140 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 21 อ.หนองคายนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 280 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 22 ใบหยกนะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 83 93 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 23 ร่องแตนขนาดท่อ 2 50 60 ได้ 345 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ พ่อเสือนะครับ ขนาด 1 นิ้วนะครับ เพียง 15 ได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 ขาวบริสุทธิ์ขนาดท่อ 2 65 70 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 26 นะครับ เสี่ยบาทขนาดท่อ 2 นะครับ 72 เบอร์เดียวได้ 155 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 27 อ.หนองคายขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 240 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 28 ร่องแตนขนาด 1 นิ้ว 80 เบอร์เดียวได้ 190 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 29 หนุ่มภูเก็ตขนาดท่อ 2 73 เบอร์เดียวได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 30 พ่อเสือขนาด 1 นิ้วนะครับ 90 10 วิได้ 200 พอดีจาวนะครับ บั้งที่ 31 โพธิ์แก้วนะครับ ขนาดท่อ 2 45 50 ได้ 135 คะแนน ไม่ไหวหนักเลยแพ้นะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ